สวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับมื้อนี้ก็ พอดีมา หับคนป่วยอยู่โรงพยาบาลมหาราชกะ พอดี อยู่ข้างกับ ตลาดสุรนครนะครับ พี่น้องแล้วก็ สิมาพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ตลาดผักนะครับนี่ครับพ่อค้าแม่ค้าเต็มเลยนะครับ อันนี้หน้าแล้วก็สิเอาซื้อผักไปขายนะครับ อันนี้ก็อยู่ถนน เส้นนี้ก็สิไปขอนแก่นนะครับ พี่น้องนี่เส้นนี้ อันนี้ก็สิเข้าไป บบบขสไมโคราชนะครับ ถนนเส้นนี้ อันนี้ก็จะเป็น ตลาดสุรนครนะครับ ครับเฮาเฮ็ดเกษตรเฮาก็สิมา มาเบิ่งราคาสินค้านะครับ ว่ามันเป็นจังไดนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวสิย่างเข้าไปตลาดสุรนครนะครับ นี่ครับพ่อค้าแม่ค้าเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้อง เอาหยังน่ะ เอาบักแฟงติ นี่ครับผักมีที่แบบอันนี้ที่เป็นผักชีนะครับ งามงาม อันนี้ก็อยู่โคราชนะครับพี่น้อง เออ คานะ คางามงาม ข้าวโพด บักแตงก็หลายอย่างนะครับ อันนี้หน้าบักฮุ้งนะ เดี๋ยวก็ถามหาบักฮุ้ง นี่ครับก็เจ้ามาเปิดท้ายนะครับเปิดเปิดท้าย ขายผักนะครับอันนั้นก็เขาเขาเขาไปทางไหนก็มีอีกนะครับ ร้านขายผลหมอกละไม้นะครับเต็มเลยนะครับ เออบักเขียบักเขียขายโลเท่าไหร่บ่นี่นะ อันนี้จะเป็นบักเขียขาวนะครับงามงาม โอ้โลเท่าไหร่นะ โลสิบหกบาทอ๋อ งามงาม เอาจากถุงแหวง นี่ครับ อันนี้ก็ พันเดียวกันกับอยู่สวนครับพี่น้อง อืมครับเงิน โลโลเท่าไหร่ก็สิบหกบาทเด้ แม่นบ่น่ะ อ๋อสิบสี่อ๋อครับ นี่ครับอันนี้ที่เป็นเปิดท้ายนะครับเปิดท้ายเลยนะพี่น้อง บักอื้อ ฟักทองนะครับฟักทองนี่เด้หน้าบักแฟงไหม
อะไรดีจ้าอะไร แตงร้อยยี่สิบจ้ะป๋ามีมีจ้าลูกเล็กๆมีจ้าร้อยยี่สิบบาท
อืม
บอกขอกี่ถุงดีจ้ะ บอกขอสายแม่เด้อ
งามครับ
หนึ่ง
ครับวันนี้มาเบิ่งบรรยากาศตลาดผักนะครับตลาดนี่แหละครับ
เอาลูกเล็กๆนะคะ
หลังโรงพยาบาลมหาราชนะครับ
ขนาดนี้ได้ไหม ร้อยยี่สิบค่ะ
เอาไปขายลูกยังได้หน้าไปที่นี่ ลูกสิบบาทจากลูกพอยี่สิบบ่เนี่ย
โอ้ยสิบสามสิบสี่ละอ้าย
อืมนี่ครับ
หลายลูกด้วยจ้ะ
นี่ครับเขาไปขายแล้วเขาก็สิ
ได้จ้ะ
ขายลูกสิบบาท
คนขายปลีกก็ชอบลูกเล็กเพราะว่ากำไรมันเยอะ
แม่น อันนี้หน้าผมก็ขายบักตรงเตียงอยู่บ้านเขานะภาษาอีสานเขาเอิ้น นี่นะครับ
บักอื้อบ่เอาตีจ้าบักอื้อบ่เอาตี
อันนี้เขาเอิ้นพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงตัวพ่อเลี้ยงบ้านเนาะเป็นคนขายของเนาะ <laughs> นะครับเบาน้องหัวหมอนนะพี่น้อง
ร้อยยี่สิบจ้ะ
ร้อยยี่สิบ แหม่มื้อนี้ปลาปลาม้วนจ่ายตลาดเลยว่ะ
ขอบคุณ
เจ้ายังอีกหน้าไปที่นี่
ได้รถนั่นบอก
นี่ครับ
อ๋อ
รถอยู่ข้างนอกนะครับ
อ๋อจ้ะจ้ะ
เอายังอีกบ่ นี่เดี๋ยวยางชมตลาดก่อนบ่ฝากแล้วไว้ก็ได้
ฝากได้จ้ะพี่ฝากได้
ครับ
ถ้าซื้อของยังไม่พอก็เดินซื้อของก่อนก็ได้ครับ
แม่นอยู่ครับ ไปยางชมตลาดก่อนน่าจะเขา ฝากฝากไว้นี่แหละก็หาได้ยังอีก ไปเบิ่งหอมเลยพี่น้องบัดนี้เราไปเบิ่งหอมก่อน เดี๋ยวสำรวจราคาของ หอมโลเท่าไหร่ครับนะไง อยู่นี่ไม่หอมหอมแปดสิบบาทพี่น้องเบิ่ง เก้าสิบบาท หอมหมูแพงครับช่วงนี้หอมหอมแพงนะพี่น้อง นี่ครับ ปลาม้วนได้หลายอย่างแล้วครับซึ่งรถก็หลายอย่างแล้วนะครับ
แปดสิบจะบอกสองโล
นี่ครับมาเบิ่งหอมนะครับ เอาบ่ แปดสิบบาท ไปเอาอยู่บ้านก็ได้ดอกอยู่บ้านก็พอได้อยู่ดอก ไปพุ่นเฮาไปเดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างไป ตลาด ครับนี่บรรยากาศยุ่นหลังโรง พยาบาลมหาราชนะครับตลาดสุรนครนะครับแม่ผักชี มื้อนี้ก็เที่ยวเที่ยวตลาดนะครับ ผักสดๆเลยนะครับ ผักอีตูผักอีตู อันนี้พ่อค้านะครับ
ช่องรายการ พวก
นี่นะครับ ผักมีสีใบไหลเอาบ่หอมอ่ะ
เจ้าบาท
เป็นคนถือ ไป ครับ ไปเบิ้งแต่ของนะครับเด้อ
เดี๋ยวจะได้ดูเอง
นี่ครับนี่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศยามแลงๆนะครับประมาณ ห้าโมงกว่านะครับ คนป่วยก็อยู่ในรถหมดแล้วครับ <laughs> อืมเปิดเออนี่นะนี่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 อันนี้ ผักกาดเอ้ยกะหล่ำ ร้อยสี่สิบ โอ้งามเนาะอัน ข้าวโพดน้อยไหม ข้าวโพดอ่อน อืม นี่ครับ ช่วงแลงๆพ่อค้าแม่ค้าก็สิออกมานั่งขายของกันนะครับ ข้าวโพดอ่อนนะครับ
แบบนั้นกรอบนี่เด้
เท่าไรแล้วน่ะ
ร้อย ยี่สิบละ
อืม แกงก็มีนะครับมีหลายอย่าง นี่ครับเบิ่ง รถสามล้อแบบโบราณนะครับเห็นบ่นี่เด้น่ะ โอ้เข้าท่า ไป บักนาวมีบ่
เนา
แหมบักนาวอ่ะ
สองร้อย
สี่ร้อยก็มี
สองร้อยยี่ สองร้อยยี่นี่ลูกละห้าบาทได้นี่
ครับ
ลูกละสองบาทยี่สิบตังค์
สองบาทยี่สิบนั่นล่ะ อืม สองบาทเฮาไปขายจั่งใดน่ะหมู่นี่
สามหน่วยสามหน่วยสิบ
สามหน่วยสิบ
เออ
อ๋อ ลูกหนึ่งอ่ะลูกห้าบาท
ลูกห้าบาทนะซื้อมาเช่า
ป๊าดบักนาวลูกห้าบาทเด้น่ะนะ
สองลูก
บ่เอา
เขาหากินมะขามเปียกเขาหวานแพง เออมะละกอก็ จำนวนไหมเนี่ย
นี่ บักฮุงโลสิบโล
สิบโลแปดสิบบาท
โลแปดบาท
เออ
แม่นล่ะ บักฮุงโลแปดบาทถือว่าแพง
สามโลสิบบาทแล้วนี่
ถือว่าบัก ราคาดีอยู่นะครับนี่นะบักฮุงนี่นะ อืม ได้จักลูกนะอันนี้เราเอาไปขายเป็นลูกกันบ่ อ๋อ ครับ กวางตุ้ง บักเขือเคียก็หลายนะครับ นี่ก็สิเป็นตลาดสุรนครนะพี่น้องหอมหอมโลเก้าสิบบาทนะครับ คันไปต่างอำเภอแล้วสิแพงกว่านี้นะครับ มีแปดสิบเก้าสิบนะครับ หอมโอ้ไปเอาอยู่บ้านก็ได้ติ คือสิเอาอยู่ <laughs> แพงมันเป็นหอมอิหยังหอม ถั่วพู อืมมีฮอดถั่วพู
เออของมันออก โอ้
เอ้า
แนวนี้ได้ดี
นี่เด้บักพริกนะ น่ะ
เออพริกแนวนี้
โลเท่าใดบุนั่น ร้อยยี่ เขาขีดละเท่าใด
สิบสอง
อืม ขีดละสิบสองเพี้ยบักหุ่ง พริกแดงเลยนะ
โอ้พริกซื้อแล้วเว้ยนี่พริกมันงามดีไหมอืม
นี่นะคืองามแท้นะ
มันซื้อไม่หุ่นแม่สิ
แม่นอยู่
สิบโล
พริกงามงามเบิ่งพุ่นน่ะหน่วยบักใหญ่นะครับพี่น้องเบิ่ง
แดงสวย
อืม บักหุ่ง
มะละกอ
มะละกอนะครับ
ไม่เห็นป้ายเลย
สำคัญล่ะ นี่ครับบรรยากาศโดยรวมนะครับ ตลาดเห็นบ่ครับฮะ ตลาดสุรนครนะครับ พูดเฮาวนกลับไปหน้าประเทศนี้ ครับครับ มาเบิ่งโซนนี้ครับประเทศนี้
ต้นนี้ต้นนี้
อันนี้ก็สิเป็นกวางตุ้งบ่ส่วนมาก
ต้นนี้
เนาะอันนี้เขาเอิ้นหยังเกาะอันนี้นะ อ๋ออืม งามงามงาม
ขนาด
นี่ครับ
ลำละ
ขนาดเจ็ดสิบบาทจักโลอันหน้านี่ ห้าโลเอาไปขายมัดสิบบาท
เออ
เจ็ดสิบมันสิได้พอ จักมัดอะ
ได้กำไรอยู่
ได้อยู่
แต่ว่ามันขายบ่หมด
บ่มีเด้บ้านเฮาแม่น
ง่ายนะ มันสิขายบ่หมดง่ายมัน
ขายหมดแหมไปเด้
ขายทำบ้านเฮาเนี่ย
<laughs> พ่อค้าจังได๋ใจพอแต่ว่าอุ้ย
พอซื้อมาสามคำก็ยังอยู่สามคำคือเอาอยู่เลย
อืมนะครับ นี่ครับ ผักงามๆนะครับเต็มรถอาญะเลยครับ อันนี้คือเปิดเปิดท้ายนะครับเป็นการเปิดท้ายนะครับ ไม่มีหน้าร้านนะครับ แกมาได้จังไดนะเบิ่ง ครับมื้อนี้ก็ได้หลายอย่างนะครับพี่น้อง พอดีได้มาโคราชก็เลยซื้อของไปหลายอย่างหลายแนวอยู่นะครับ โอ้พี่เดน่ะ บักแฟงบักแฟง บักแตงกวาก็หลาย บักแตงสร้างนะครับอันนี้บักแตง อ๋อบักแตงขัดออกนะครับบักแตงบ่งามอันนี้บักแตงสร้าง พี่บักแฟงอ่ะ ข้าวโพดอ่อน โอ้ยเป็นไรพี่น้องอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเฮาเป็นจังได นี่ก็บักเขียนี่สามล้อสามล้อโคราชสมัยโบราณนะครับ บักแตงสร้าง อันนี้ผักอันนี้ก็ น่ะ
อันนี้
ผักอีอันแถวเลียติ
ผักแถวเรื่อย
ครับ ผักชีฝรั่งเขาเอิ้น
หอมเปรย์เกิน
ครับ อันนี้บักแตงสร้าง
แสนสามเป
ร้อยสามสิบบ่เพิ่นขาย โลสิบสามบาท ถั่วพูก็มีหลายอย่างหลายแนวนะครับพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้ก็พาพี่พี่น้องเฮามาเบิ่ง
ฮอโม
ตลาด สุรนครหลัง
ฮอโมร้อยสามสิบ
นี่ครับ โรงพยาบาลมหาราชนะครับเท่าไหร่ก็น่านี่นะบักแตง
ร้อยสามสิบ
โลสิบสามบาท
สองลูก
จะไปขายจั่งใดไปที่นี่
ขายสองลูกสิบ
สนใจบ่ อู้ได้หลายเด้อนะ
นั่นมันก็ได้หลายนะ
เอาไปเพียงสองลูกสิบบาท หน้านี้มันบ่มีกินเด้แตงโมอ่อนน่ะ หวกกำลังออกพอดีเลยนี่แตงโมอ่อนน่ะ ฝนตกว่าหั่นนี่ ก็ร้อยสามสิบเนาะมันก็บ่เน่าง่ายเด้อนี่ครับพี่น้อง
โน่นนี่ขายบ่ค่อยได้
โอ้อันเนี้ย
เออ
ปลูกไว้กินเองแหล้ว
จะขาด
แต่ว่าผู้ใดมีหอมเดี๋ยวนี้นี่โอ้
ว่าเป็น
เป็นพระเจ้าพุ่นล่ะครับ
เอ่อ
หอมแพงนะครับพี่น้อง
หอมบางอย่างกูเอาเนี้ยหรอหอมบักแก๊กหอมบักแก๊กกับหอมบักไก่
นั่นแหล้ว อืม
เกม
อยู่นาก็ได้หลายเติบอยู่แนวพอได้เหน็บเรื่อย
บางเสียง ยี่ห้าคน
มัดละยี่สิบห้าบาท
อ่า อืม ขายย่อย
ค่า
ตาเหลืองก็สวย
บักคาโลเท่าไหร่บุญ
โอ้
เป็นไดเป็นได
แก้วแก้วแก้ว
เป็นไดคืออย่างผมบอกนั่นแหละ
เอ อ ปลูกสักสองไร่เนี่ยเอาลงไป
พอเลยเงินแสนแล้วครับ
หนักดีด้วย
ค่าราคาเท่าไหร่ผมบอกพี่น้องว่าหั่นนี่ โลละสามสิบห้าบาทนะครับขนาดอยู่ตลาดแท้ๆเลยเด้ว่าหั่นนี่
โอ้
แพงกว่ามันเท่าไหร่เหรอสิบเท่าเด้เนาะน่ะเนาะ
สิบเท่าสิบเท่า
แพงกว่ามันสำปะหลังสิบเท่านะครับ
เออ
เฮาบ่ต้องปลูกหลายกันคันผู้ใดสิปลูกอันนี้คือแนะนำนะครับ
กับมันบด สองไร่
จักสองไร่ก็พอนะครับเห็นเงินแสนนะครับแล้วก็บ่บ่ต้องเสี่ยงกับ
กับปุ๋ยกับ
กับกับฝนพร้อมแม่นอืม
ยายาเออบนนี้ตกแล้วลูก
ครับอันนี้ก็สิออกไปแล้วนะครับ โอ้ตะวันบักเขียเนาะ งามๆเลยว่ะ แต่ละหน้าของเฮา
ของครับ
ไปเดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาบักเขีย
บายบาย
กลับบ้านละบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปเฮา
เออ
โอ้ผักชีก็งาม เอาอีกบ่โอ้ยงามงาม
โอ้ กิโลละแปดสิบ
ผักชีแปดสิบ <laughs> ซ้ำหอมเลย
เออเก้าสิบแล้วหอม
เนาะ หอมเก้าสิบนั่นแหล้ว
ผมไปซื้ออยู่ปากช่องอะโล
โลเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
เนี่ย
ห่วยไปปลูกหอมใส่หน้าเฮา
เออ นี่วันที่โลนึง
อืม บักอื้ออันนี้ยังครับบัดนะ
บักอื้ออันนี้ล่ะ
บักอื้อบ้านเฮาติ
จ้าของเฮานี่ล่ะ
อ๋อ
เอาบ่ล่ะ
ได้ไปอันนี้ได้ไปนี่ ผักชี
นี่
บ่เอานี่
ที่บ้านมีพอได้ขายอยู่
เจ้ มันปลูกขึ้นยากนะมันร้อน
เฮ้ยยอด
งามๆยอดยอดหยังอัน
มาบวก
ยอดบักบวบตินั่น
ยอดบวบสตียอดมะละหวาน
ตี
ยอดมะละ
ยอดมะละไม่เอาแม่ตา
เออใส่หน่วยมันน่ะ
โอ้นั่นเด้นั่นเด้เด้
ต้มกินกับแก้วแซ่บ สี่สิบได้ไหม
ยอดมะละ
วานบักซีดาดิ
นี่ดิเขาเอิ้นมะละแมว
แต่มะละแมวมะละหวาน
โอ้
แกงก็ได้
หัวแต่เคยได้ยิน อันนี้คือยอดมัน
จ้า
อ๋อไป
อันนี้เป็นไหนนี่
คุณ
บักกะลำเนี่ย
กะลำผักกาดขาว
ได้ราคากันบ่
เท่าไหร่บักกะลำนี่
อันนี้ก็จะเป็นใบกะเพราด้วยพี่น้องกะเพรา โอ้มื้อนี้ คนมักเกษตรนะครับกลับมานี่แหละพาพี่พาน้องมาเที่ยวเบิ่งเกษตรนะครับ
หัวไปนับไปดู
เอาวางก่อนก็ได้เด้อล่ะ มันหนักก็ได้
ไปขายที่ไหนหน่วยจริงขายหน่วยละสามสิบสี่สิบบาท
นี่นะครับ
เอาไปขายไอ้ไอ้กอกได้อยู่นี่
ครับนี่ก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น คลิปมาหับคนป่วยอยู่โรงพยาบาล มหาราชนะครับแล้วก็พา มาเที่ยวตลาดสุรนครนะครับหลังโรงพยาบาลมหาราชนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับผู้ที่มัก ใน ทางด้านเกษตรนะครับมื้อนี้ก็พามาสำรวจ สำรวจราคาสินค้าในตลาดท้องตลาดนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ที่เห็นแน่ๆก็คือหอมผักชีนะครับราคา ราคาสูงนะครับตอนนี้มันเป็นหน้าแล้งเนาะครับพี่น้องมันก็ ก็ผู้ใดมีก็ได้ราคาดีนะครับ อยู่อยู่นาผมก็พอพอได้ขายทุกมื้ออยู่นะครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะผมสวัสดีครับ